We miss sales all the time, counting down every single day. Let's go to Central. The greatest grand sale. The greatest grand sale หมดใจเลยหนูให้ที่นี่ลดจริงๆไม่หลอกแค่อยากจะบอกลดเท่านี้ไม่ปล่อยแบรนด์ดังมาครบเลยรู้ไหม แฟชั่น beauty และของใช้ใช้แต้มลดเพิ่มได้ช้ำทำถึงแบบนี้หนูรัก Central The greatest grand sale หมดใจเลยหนูให้ที่นี่ลดจริงๆไม่หลอกแค่อยากจะบอกลดเท่านี้ไม่ปล่อยแบรนด์ดังมาครบเลยรู้ไหม gadget สปอร์ตที่เล็งไว้ใช้แต้มลดเพิ่มได้ช้ำทำถึงแบบนี้หนูรัก Central ลดแรงลดเยอะลดถึงลดแบบตะลึง หนูชอบชอบของกินของช็อปลดทุกวันลดถล่มลดทลาย หนูชอบชอบลดถึง 80%ลดน้อยไม่เป็น หนูชอบชอบทั้งศูนย์ทั้งห้างช็อปคุ้มทั่วไทยเลยนะแก ถ้าหนูต้องเสียตังค์หนูต้องได้ของเซลล์ทำถึงแบบนี้ The greatest grand sale The Greatest Grand Sale ช็อปกันแกรนด์ลดสูงสุด 80% 7 มิถุนายน ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ทั้งศูนย์ทั้งห้างที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย